สวัสดีครับผมหรั่ง เจริญ จากคลิปวิดีโอเข็มสักลายใช้สักคนจริงได้กี่รอบยังไม่จบ <laughs> ถ้าคนยังไม่เคยดูนะครับแวะเข้าไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้เข็มสักลายใช้สักคนจริงได้กี่รอบและน้องก็ยังสงสัยและคอมเมนต์มาในช่อง YouTube นะครับเม้นว่าสักคนจริงอ่ะเข้าใจว่าต้องใช้เอาอีกแล้ว <laughs> สักคนจริงอ่ะเข้าใจว่าต้องใช้ต่อคนต่อเข็มใช้แล้วทิ้งแต่ถ้าเราอยู่ในการฝึกกับหนังเทียมล่ะบางทีแกะมาฝึกไป 1-2 ชั่วโมงออกไปทำธุระแล้วมาว่างอีกทีช่วงค่ำๆหรืออีกวันเราต้องเปลี่ยนเข็มไหมครับอ่ะโอเคยังไม่จบ ก็เป็นแบบนี้นะครับคือน้องเขาถามว่ารู้แล้วว่าการที่เราจะสักหนังคนจริงอ่ะเราใช้เข็มคนต่อคนใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางเข้าใจแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในช่วงฝึกฝนล่ะฝึกกับหนังเทียมเราสักไปแล้วนะ 1-2 ชั่วโมงแต่ติดธุระด่วนถูกหวยต้องไปขึ้นเงินก่อนอย่างเงี้ย <laughs> จะกลับมาทำอีกหรือว่างช่วงค่ำๆเอาเงินถูกหวยไปฉลองก่อนอีกวันหนึ่งแล้วค่อยมาสักต่อเราต้องเปลี่ยนเข็มมาเอาอย่างนี้ก่อนครับเมื่อเราสักไปแล้วนะครับกับหนังเทียมให้เราล้างทำความสะอาดเข็มถอดกระบอกออกมาครับล้างให้ดีแล้วเก็บเอาไว้ให้เป็นที่เป็นทางแล้วเมื่อเราจะกลับมาใช้อีกให้เราประกอบใหม่แล้วก็สักได้ครับถ้ายังคมอยู่ยังสักติดอยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเอาไว้แบบนั้นเลยครับหรือแค่จุ่มๆน้ำแล้วก็วางไว้อย่างนั้นเลยสีจะแห้งแล้วก็ติดที่ปลายกระบอกติดที่ปลายเข็มครับทำให้เวลาตอนที่เราสักครั้งต่อไปครับสักไม่ติดเพราะสีจะแห้งเป็นก้อนเอาเดี๋ยวพี่ครับใจเย็นๆผมเวลาตอนที่ผมจะทำก็กลับมาล้างอีกรอบไงฮะน้องครับเมื่อสีมันแห้งไปแล้วล้างยากเราต้องล้างตอนที่สียังไม่แห้งเป็นก้อนเอากลับมาสักอีกได้แต่ต้องถอดล้างออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นครับและทำความสะอาดให้ดีเก็บให้เรียบร้อยให้ห่างไกลมือเด็กด้วยนะถ้าเกิดว่าบ้านเรามีเด็กเล็กๆนะครับและถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งครับเราสักไปแล้วใช้เข็มเดิมปลายกระบอกเดิมครับสักไม่ติดเราจะต้องเพิ่มแรงกดโดยอัตโนมัติครับเมื่อเราสักไม่ติดสักหนังเทียมไปเฮ้ยไม่ค่อยติดเริ่มกดแรงขึ้นอ่ะก็ยังไม่ติดไปปรับไฟเปิดไฟให้แรงขึ้นอีกโดยที่เราไม่สังเกตเลยครับว่าเข็มที่เราใช้ไปแล้วเริ่มทื่อและก็มีสีแห้งติดบางส่วนอยู่ในเข็มอยู่ในปลายกระบอกแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นติดเมื่อเวลาตอนที่เราไปสักคนจริงๆเมื่อสักไม่ติดเราจะเริ่มกดมือแรงขึ้นมันจะเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติสักหนังคนจริงยังไม่ติดอีกใช่ไหมปรับไฟแรงขึ้นอีกเราจะไม่สังเกตไปที่ปลายกระบอกและเข็มครับแต่สรุปครับสักได้ไหมสักได้ครับแต่ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยสักไปจนที่มันสักไม่ติดแล้วพอเมื่อสักไม่ติดอย่าไปกดอย่าไปเพิ่มไฟครับให้เปลี่ยนเข็มใหม่เพราะว่าตอนที่เราฝึกฝนใหม่ๆนะครับอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดครับจบไหม <laughs> น่าจะจบนะ แต่เวลาตอนที่เราไปสักคนจริงๆนะครับ เมื่อเวลาตอนที่สักไม่ติดเราอย่าเพิ่งกดน้ำหนักมือ เราอย่าเพิ่งไปปรับไฟนะครับ ลองปรับที่องศามือดูก่อน และลองสังเกตเข็มดูก่อน อย่าลืมนะครับ ผมบอกอะไรนิดๆหน่อยๆ เข็มนะครับ ถึงจะแกะแพ็คมาใหม่ๆ บางเข็มนะครับ มันทื่อมาแล้ว บางทีปลายเข็มไม่มีเลย ก่อนที่เราจะทำการสักไม่ว่าจะเป็นสักหนังเทียม ไม่ว่าจะเป็นสักคนจริง ให้สังเกตดูที่ปลายเข็มก่อนด้วยครับ เข็มบางรุ่น บางยี่ห้อ มันอาจจะเป็นในราคาที่ถูก อาจจะเป็นเกรด2เกรด3เกรด4แกะมาแล้วไม่ใช่ว่าแกะปุ๊บเข็มใหม่ใช้ได้เลยนะครับ สักไม่ติดก็มีเยอะแยะไปครับ คุณน้องมากๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามา มีอะไรถามครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ตอบ บางคำถามผมอาจจะตอบช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องๆ สอบถามเข้ามาเยอะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมหรั่ง เจริญ สวัสดีครับ จบนะ <laughs> สวัสดี
Hey, I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I like bro.